อืมเอาละสวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกมเออ มันชื่อว่าอะไรนะ wobbly life เหรอ วูบ้าไลท์ wobbly life ไม่รู้อะขอปรับกราฟิกแป๊บหนึ่ง นี่ พอดีว่า มัน lag ไปเลยต้องปรับไว้นะ ปรับไปเลย ไม่รู้ว่าจะพอดีเปล่า มันยัง lag อยู่ฮะ แล้วก็ปรับลงไป ลงไป เออ โอเค ประมาณนี้ โอเคได้แล้ว เราจะไปเล่นบานเอ่อบานนี้กัน อ่า นี่อ่าผมลองเล่นไว้แล้วบ้างนะ เอาแหละ เริ่มต้นให้มันก็จะให้ทำภารกิจอะไรก็ไม่รู้แต่ผมทำไปแล้วอ่ะ เออ มันมีเกมอ่ะ มันมีภารกิจให้ทำอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ มีคนกระโดดลงมาด้วย อืมสะพานแยกกัน มีพิซซ่าด้วย เอามีรถพิซซ่าด้วย แล้วก็มีสวนสนุก แล้วก็มีตัวหนอน โอ้ มาแล้วอุ้ย มาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยสงสัยกราฟิกมันจะมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราปรับเป็น low เลยแล้วกัน นี่ก็ low โอเคไป โอเค มันก็ยังดู lag อยู่ เอาพอสองร้อยเจ็ดสิบอ่ะ โอเคเต็ม โอเคก็พอได้อยู่ แต่มันก็ยัง lag อยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำต่อ อืม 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 โอเคอันนี้ต้อง โอเคแบบนี้น่าจะได้นะ เอาล่ะ เราจะขึ้นรถ นี่ อืม รถเล็ก โอ้ย ทำไมมันถอยหลังอ่ะ อ๋อไปแล้ว รถโคตรช้าเลย ขอยืมรถหน่อย อ่ะ ยืมรถหน่อย ขอบคุณมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขับด้านนี้เหรออ๋อ อืม ไอ้ถอยมาแล้ว ชนมาเลย โอ้โหพังพังบ้านเละ อืมขับยังไงวะเนี่ย โอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมี drift ด้วย drift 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 ชนไปเต็มเต็ม drift drift ชนชนต้นไม้ มันยังดูแหลกๆยังไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นต้องปรับอีก เค low มี very low ไหม นี่ไง very low very low very low เฮ้ หนึ่งร้อยสิบ อืมโอเคพอได้ละ เอาล่ะเราจะขับไปกันโอ้มีมอไซค์ด้วย ไปปล้นมอไซค์ดีกว่า ว้า ว้า ไอ้มอไซค์อย่าเพิ่งไปขอปล้นก่อนเออขอปล้นก่อนนี่อ่าอ่าขอปล้นก่อนรอด้วยมอไซค์รอคอยด้วยเออรอด้วย รอก่อนมอไซค์ขอปล้นหน่อยเออได้แหละแท็กซี่จอดทิ้งเลยจอดไปเลยเออ sorry มากโบอ้าว โอ้ไม่เป็นไรนะเอา เอ้ย โอ้โทษทีโทษทีอ่ะเออเออหลุดหลุดหลุด อ่ะหลุดหลุดหลุดโอเคมาแล้วมาแล้ว มีบีบแต่ด้วยเลยโอ้บีบแต่อ๋อโอ้ยลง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  เออรถไฟรถไฟรถไฟโอ้เกือบตายเกือบโดนรถไฟชนตูด อ๋อรถโคตรแรง โอ้โอ้มีคนขับเจ็ตสกีด้วยโอ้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 ตกน้ำตกน้ำอืมอืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคเอาละเอาละ แหละไม่ได้มีคนขายปลาด้วย อืมไม่รู้ว่าไปดีกว่า เออเรือเรือเรือ เดี๋ยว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  อืมไปดีกว่านะโอ้ชิดชิดชิด โอ้ลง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 อ่าลวงเออเออ จมน้ำเลยเออ ไม่รู้สึกอะไรแล้วเออดีดเออดีดเลยเออ เอ้ามาเกิดที่ไหนวะเนี่ย เอ้ย มีห่วงยางด้วย หวัดดีหวัดดีลุง หวัดดีลุง อ๋อไม่เข้าใจเลยไม่เอาไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องฟัง นี่หนักโคตรหนักเลยสมอเลีย เอาแหละแล้วมอเตอร์ไซค์เราอยู่ไหนสงสัยน่าจะหายไปเลย โอ้ตรงนั้นเป็นเครื่องบินด้วย เราอยากเอาเครื่องบินอ่ะ ต้องทำยังไงอยู่เอานี่ขับไปฝั่งนู้นจีเนียส ไอสตาร์ถือกับร้องนะ ทำทำไมวะเนี่ย นี่ก็เดินอ้อมฝั่งนี้ก็ได้เออเราจะวิ่งมันทำไมวะเนี่ย เฮ้ย เอาละเราก็จะออกมาเลยเอาเรือล่มเรือล่มชนชนเรือล่มเรือล่ม โอ้โหกระโดดเย่ ขึ้นเรือ โว้ เรือแล้วเนี่ยโว้ อ๋อ ลอยขึ้นไปเลยลอยขึ้นไปเลยลอยไปเลยโอ้เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไปเลย ไปเลยลูกพี่อ๋อ โอ้ โห อ๋อ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์โอ้ย นักล่าสมบัติเฮ้ยใครวะเนี่ยอ่าชนละกระเด็นไปเลยเอ้า เออตัวตัวไหลเออตัวไหลตัวไหลเออ อืม อะไรวะเนี่ยเต็นท์ใครอ่ะ เต็นท์ใครอ่ะ เอดีมาฮะ เมตี้ ฮะ วัดเฮ้ยล่าสมบัติ easy เอาไม่มีตังค์ ว่าแต่ต้องหาตังค์มาจากไหนอ่ะ ไม่เอาก็ได้ ไม่มีตังค์หมด ไม่เอาไม่มีตังค์ มีอะไรขายไหมไม่มีไม่ได้สักบาท เพราะฉะนั้นก็ในเวลา ปล้นเลยไปแล้วโอ้ โหรถชนโอ้ไม่ใช่เอาไม่ไม่ไม่สนไม่สนเนาะไปแล้ว ไม่สนเว้ยเอา ไม่สนไม่สนรถใครก็ช่างไม่สนเว้ยไม่สนไม่สน ไปแล้วเข้าป่าไปเลยโอ้ยเฮ้ย บ้านใครวะเนี่ย ไม่รู้อะบ้านใครก็ไม่รู้ไปแล้วเว้ย ขับรถไปโอ้ดิ่งลงไปเลยโอ้ยดีนะรถไม่พังตอนนั้นอีก ไปดีกว่าเดี๋ยวจมน้ำตาย แน่ใจว่าเราจะว่ายน้ำผ่านไปได้นะ แบบไม่น่าได้แล้วนะโอ้ได้ด้วย เฮ้ย นี่มันหมู่บ้านเก่าแก่นี่นะไม่ฉิงช้าด้วยมันเล่นฉิงช้าดีกว่าเล่นได้ไหม โอ้เล่นได้ด้วย อ๋อ โว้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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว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  โอ้กระเด็นไปนู่นเลยว้ายอ่ะโอ้โอ้อืมอืม กระโดดเกาะเออเออเกาะเออเออทำทำไมวะเนี่ยเฮ้ยมีกับดักด้วยคือกับดักหรือเปล่า มันคืออะไร เออ ติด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 เอาติดติดอ่ะกับดักจริงด้วยติดอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย อืม หยิบโหล เฮ้ยมีไฟด้วยหยิบไฟได้ไหม ขโมยไฟ ขโมยไฟ หยิบไฟมา หยิบไฟมาอุ้ยหยิบไฟได้ด้วย โอ้โอ้ จุดไฟจุดไฟ เอาไฟเผาป่าเอาไฟเผาป่านี่เอาไฟเผาป่านี่เผาป่าเผาป่านี่เผาป่า โอ้ยไฟไม่เห็นไหม้เลย เอาไปแช่น้ำเอาไปจุ่มน้ำ โอ้ยเกมนี้ฟิสิกส์ดีจังเลยวะเนี่ยเอาเอาเอาพึ่งเอาเอาเอา แหมฟิสิกส์โคตรดีไฟจมน้ำอือ ไฟจมน้ำแล้วไฟไม่ดับ นี่กระโดดขึ้นแล้วก็โดดไปเนี่ยอ่าฟิสิกส์โคตรดีอ่าฮะแล้วก็เท้ากระดิกเองด้วย อ่าฮะเท้ากระดิกเอง ฟิสิกส์มันจะสมจริงเลยขนาดนั้นวะน่ะ หมุนไปแล้วว่าแต่รถเราหายไปไหนน่ะ เดี๋ยวบอกว่าจมน้ำไปแล้วอืม ไม่รถฉัน เรามีประวัติที่ไม่ดีกับเครื่องบินนี่เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอา มันระเบิดตุ้มเลย แอบ เฮ้ยมีตกปลาด้วย หงานี่ไปตกละนี่ มันให้ทำอะไรอ่ะ อ่าฮะ อ๋อ นี่ไง นี่ โยนเบ็ดไป อ๋อ โยนเบ็ดไป โยนเบ็ด อืมเฮ้ย โยนเบ็ดไป ทำไงอ่ะ ไม่รู้เลย โอ้ย ไปไกลๆเลยว้าวโอ้ปั๊บ อืมปั๊บ อ่า ปั๊บ ปั๊บ อ๋อ อ๋อเล่นยังไงเนี่ยไม่เห็นรู้เลย เนี่ย ดึงปลาดึงปลาโอ้ยโอ้ยไม่ได้อ่ะไม่ได้ปลาเลย ดึงปลาดึงปลา ไม่เห็นได้อะไรเลย อืมไม่เอาแล้วขับเรือเล่นดีกว่า โอ้ นี่เรือแบบสไตล์คนไทยนี่ดูข้างหลังดิเนี่ยดูเครื่องยนต์ดิหมุนไปหมุนมาสไตล์คนไทยชัดๆเลย นี่มีที่จับด้วยชัดเจนเลยมันใช่เลยอ่ะ เออ เข้าน้ำตกคือเข้าไปเลยโว้ ไปดีกว่า น้ำตกไปเล่นน้ำตกข้างในดีกว่าเฮ้ย ฮู้ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ยโอ้ เละเต็มเลยแต่ว่าเรายังไม่ค่อยถนัดแฮะ อ่ะอ่ะจมน้ำจมน้ำอ่ะชิดจมน้ำ อ่ะจมน้ำอ่ะ อ้วตายเลย เออตายเลย เอ้าเฮ้ย เฮ้ยมันเกิดที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนั่นมันพีระมิด พีระมิด เฮ้ยมันเกิดที่ไหนวะเนี่ย มีพีระมิดด้วย มีระเบิดด้วย มันน่าจะต้องใช้อะไรแน่ๆถ้ามันมีระเบิดนะ ไอ้ชิดเผลอปล่อยเย่แล้วเย่แล้วเย่แล้วโอ้ เคดีนะมันยังไม่บึบ ไปดีกว่าอย่าเผลอปล่อยบอมนะ นั่นไงจริงด้วยทางมันมีไอ้นี่ปิดอยู่เฮ้ยหรือว่าเราจะเจอ สมบัติลับที่เขาบอก ที่เขาตามหากันเฮ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะระเบิดสักทีเนี่ยอ๋อ เข้าเต็มกระบาลเลยเห็นดาวเลย ดาวประมาณสี่ดวงโอ้ เฮ้ย มีลิฟต์ด้วย นี่ เนี่ยกดเฮ้ย นี่ มันคืออะไรกันเนี่ย โอ้ยหยิบหยิบท็อชขึ้นมา โอ้ โอ้นี่มัน เกาะชนเผ่ามายัน เอ้า ทอชทอชหายทอชหายอ่ะ เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ไปดีกว่า ว้าว มันคืออะไรอ่ะ โอ้กระโดดโอ้ อ๋อมันคือให้เราผ่านด่านโอ้ โอ้โอ้เกือบโดนแล้วไปดีกว่า เอาเราจะเปิดเนี่ยโอ้ แต่เฮก มันคืออะไร อะวะแรงเออเครื่องค้างเออเออคือเออเลอโอ้ เออเลอ อ๋อ ให้หันไปอย่างนี้ใช่ไหม เออจริงด้วยนี่ โอเค นี่ ในวันนี้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหลกมากแหลกแหลกกระตุกเลยแป๊บหนึ่งขอ แหลกเออเออขอ พักก่อนแป๊บหนึ่ง อืม อืม รอคอมหายแหลกก่อน ตอนนี้คอมรู้สึกคอมจะแหลกมากมากเลย โอเคเรามาดูกัน เอาล่ะอืมแหลกเหมือนเดิม เราก็จะ หยิบอันนี้ส่องไปหาอันนู้นอ่ะเอาเอา หยิบอันนี้ขยับไปหานู้น นี่ ขยับมา โอเคได้แล้ว แล้วอันนี้ก็ ขยับมา หาอันนี้ หาอันนี้นี่ไง ขยับมาหาอันนี้ อันนี้ เอาเอา ขยับไปหาอันนี้ เฮ้ยอึ๊บ ตรงแล้ว โอเคตรงแล้ว โอ้ยแล้วมาขยับออกเองได้ไงวะเนี่ย ช่างมันแล้วกันเอาขยับอันนี้แทนแล้วกัน อึ๊บเยี่ยมมา อ๋อ เยี่ยมมาเข้ามาขยับเข้ามา อ๋อ แปลว่า อาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ได้ อันนี้ยิงหานั้นอันนั้นยิงมาหา อันนี้แล้วอันนี้ยิงไปหานั้นเออก็ใช่ แล้วทำไมมันไม่ยิงอ่ะ แต่ตอนนี้ที่แน่ๆคือขอบโคตรแหลก เอ พี เอส เหลือศูนย์ อ๋อโอ้โหเดี๋ยวไปแล้วโอ้นี่ไง โอเคได้แล้ว เอาล่ะโอ้โหตอนนี้คอมโคตรแหลกโคตรกระตุก เอานี้อ้าวอ้าวอ้าวอ่ะคอม crash โอ้โอเคหายแหลกแล้ว เราจะขยับอันนี้ หลุดหลุด อันนี้ขยับมาหาอัน นี้ อันนี้ขยับมันก่อน อย่างนี้อันนี้ก็ขยับมา หานี่ เฮ้ย หรือว่าโอ้ โอ้ย อะไรอ่ะเอ้า เอาปิดทำไมอ่ะยังไม่ได้เข้าไปเลย เอ้า อืมอะไรอ่ะยังไม่ได้เข้าเลย เฮ้ยเฮ้ยมีเสียง นี่ไง อ๋ออันนี้ส่องมาหานี่เราก็จะเข้าไปได้แล้วโอ้เฮ้ยกล่องสมบัติ โอ้เอาเอา โอ้ หมวกไหนหมวก ไหนหมวก นี่หมวกนักผจญภัย นี่เราได้หมวกนักผจญภัยมาด้วยนี่เราก็จะใส่ไปเลย โอ้ได้มาแล้วหมวกนักผจญภัยไปดีกว่า แล้วทำไงต่อ ทำให้มาหาเนี่ย มันต้องหาอันนี้มา หาอันนี้ มาหา เอ้าไม่ได้อะ ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ แปลว่า เอาใหม่หมดเลยใช่ไหม งั้นก็หาอันนี้ มาหา อัน อ๋อเข้าใจแล้ว รู้แล้วเล่นไง อันนี้ก็เริ่มมา เอ๊บเราจะหันไปหาใครล่ะ อันนี้ยิงมาหาอันนี้อันนี้หันไปหาอ๋อโอเค ยิงไปหานู้นก่อนเอ๊บ วงจรเดิมกลับมาเลย ไม่อันนี้อ่ะยิงไปฝั่งนู้นอันนี้ต้องยิงไปฝั่งนู้นแทน เฮ้ยไม่ได้ ยิงไปฝั่งนู้น ได้เหรอ ได้มั้ง ไม่ได้ ก็แปลว่าต้องยิงไปหา ไหนนะ อันนี้ อันนี้ต้องเอ้ยไม่รู้ เอาล่ะอันนี้หันมาหานี่ก่อนละกัน หันไปสิเออนั่นแหละ อืมอันนั้นมันมันปลดล็อกลำบากจังเลยอ่ะ โอ้โอ้ นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว อันนี้ก็หมุนไปหานี่ นู่น เฮ้ยมีเสียงแบบนั้นอีกแล้ว เปิดติดแล้วเย้ เอา ไม่เปิดแล้ว เอา โอเคเปิดติดแล้วไปโว้ว เอาไม่เห็นมีกล่องสมบัติเลย หึอะไร ลงไป เลี้ยวหึ อะไร ตรงไป ตรงไป เลี้ยว ฮะตรงไปตรงไป เลี้ยว ซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปตรงไปเลี้ยวขวาแล้วฮะ มันคืออะไรวะ จำไว้ก่อนแล้วกันนะ อันไหนนะ อันที่สอง ตรงไปตรงไปโอ้ยไม่รู้อะช่างมันเถอะ แล้วมันเอามีอันต่อไปด้วย อันต่อไปอยู่ไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ไง อันนี้ต้องหันมาทางนี้ อันนี้หันมาหามัน หันมาสิ นั่นแหละ หันมา อ่ะงั้นเอานี่หันมาแทนโอ้ยติดติดติด เงี้ย โอ้โอ้จริงด้วยจริงด้วย นี่ได้มาแล้วอ้าว แล้วอันนี้ก็หมุนไปหานู้น นี่ อันนี้หมุนมาหานี่ นี่หมุนมาหานี่ นี่ไง โว้ว อืมใช่เหรอ เหนียวนะ นี่มันทางเดิมที่ฉันเลยอ่ะ โอ้โดนดักโดนกับดักแล้ว ว่าแต่มันก็มีอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่า อ๋อ นี่ไง ตัวแล้ว อืมตรงไป อุ้ย เสียงโคตรน่ากลัวเลย โอ้ ไปต่ออ่ะอ่ะจมน้ำเออเออ อ๋อ จำได้แล้วอ๋อที่มันให้นี่ไง จำได้แล้ว ว่าแต่ต้องไปตรงไหนนะ เอออย่าเพิ่งปีนเออ หนีบแขนอ่ะโอเค นี่สอง เดี๋ยวนี้ ตรงไปอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไปไหนอ่ะ เดทเลย อ่าเอาใหม่เอาใหม่จำไม่ได้แล้วอะ อันนี้อันนี้อ่ะฮะ อันนี้เอ้ยเออถูกแล้วอันนี้ แล้วไหนต่อนะ อันนี้อ่ะเออว้าไม่ใช่เออ เดี๋ยวต้องกลับไปดูอ่ะ กลับไปดูแล้วกลับไปดู กลับไปดูกลับไปดู นี่ตัวละคร game นี้ก็วิ่งช้าเนาะ กระโดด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 อ่ะกระโดดเอื้อกระโดดเออกระโดดขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ๊ยขึ้นไปสิเออขึ้นไปเออแหละกระโดดขึ้นไป อืมอืมเอาไม่มันไม่เปิดสักอันแล้วอ่ะ เอ้ยเปิดดิว่ะ เอ้ยเปิดออกมาสิ เอามันไม่เปิดได้แล้วอ่ะ มันไม่เปิดได้แล้วอ่ะ มันไม่เปิดได้แล้วอ่ะ จำไม่ได้แล้วด้วย อ้าว เอาช่างมันแล้วกันนะเดาไปเลยแล้วกัน เดาไปได้เวลาเดาได้เวลาการเดาแล้ว ได้เวลาการเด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 า เดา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 เอาทั้งนั้น เนี่ยโอ้ยโหถูกด้วย ตรงมาปุ๊บถูกด้วย แล้วก็เดินมาปุ๊บ อ้าโดนจิ้มเลย โอ้โอ้คิดว่าสำหรับ อี พี นี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันมันจะนานเกินไปแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย